ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ ครับวันนี้ผมก็ จะมาวางแผนจับโจรกันนะครับก็วันนั้น เรามาต่อจาก อี พี รอบที่แล้วนะครับก็วันนั้นผมจับได้หนึ่งคนนะครับ ที่ผมเอา แอบเอายาใส่ไว้ในอาหารแล้วมันกินมันก็สลบไปหนึ่งคนนะผมก็เอาเชือกมาจับมัดไว้เพื่อหลอกล่อให้เพื่อนมันกลับมาช่วยนะ วันนี้ผมก็มาทำบ่วงดักด้วยแล้วก็วิธีการ ดักคือว่าถ้าเราจ้องที่จะจับมันนะเราจับมันไม่ได้แน่ๆแหละแต่เราต้องมีแผนในการจับมันนะครับวันนี้ผมก็มาทำบ่วง ดัก โจรนะครับก็ รอมันเข้ามาติดกับดักนะก็เรามีตัวประกันมีเพื่อนมันหลอกล่อไว้คนหนึ่ง อย่างนั้นพี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ ครับนี่ก็ ผมก็เอาเพื่อนมันมาผูกมัดไว้ตรงนี้นะซึ่งมันยังไม่ฟื้นนะวันนั้นมันถูก ผมวางยาไว้ ก็ เราจะเอาเพื่อนเนี่ยมาผูกมัดตรงนี้เพื่อหลอกล่อเพื่อนมันเข้ามาช่วยนะแต่ผมก็จะทำ บ่วงกับดักไว้เพื่อจะจับโจรนะ ตอนนี้มันยังไม่รู้สึกตัวนะ นี่ครับนี่ นี่ผมก็ทำกับดักผมไว้ตรงนี้นะเพื่อที่ จะจับโจรนะครับก็ ผมเอาเพื่อนมันไปมัดอยู่ด้านหลังนู่นนะครับก็ตรงนี้มันเป็นช่องทางที่มันเดินผ่านไปผ่านมา ถ้าเกิดมันเข้ามาช่วยเหลือเพื่อนมันนะมันจะต้องติดกับดักของผมตรงนี้ไว้แน่ๆเลย เดี๋ยวผมจะไปอำพรางเชือกตรงนี้ไว้หน่อยเพื่อไม่ให้ มันมองเห็นนะครับ ครับนี่ผมก็ได้อำพรางเชือก ไว้นะซ่อนเชือกไว้เพื่อว่าไม่ให้มันมองเห็นนะ เกิดมันเดินผ่านไปผ่านมาตรงนี้นะ มันจะต้องติดกับดักผมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเพื่อนมา หลอกล่ออยู่ทางนู้นนะเพื่อให้มันเข้ามาช่วยเหลือนะครับ ไปเดี๋ยวนั้นผมไปแอบซุ่ม นี่นะพี่ ผมเอาเพื่อนมาอีกคนหนึ่งนะที่ถูกผม วางยาไว้ ยังไม่ฟื้นเลยนะพี่มันยังสลบนอนอยู่ตรงนู้นเลยนะ ผมเอาเชือกมัดมือไว้ตรงนู้นนะ เดี๋ยวรอรอให้เพื่อนมันเข้ามาช่วยเหลือนะมันก็จะติดกับดักของผมนะ อย่างนั้นเราไปแอบซุ่มดูกันนะพี่ เดี๋ยวว่าให้เพื่อนมันเข้ามาช่วยนะครับ พี่ครับ ตอนนี้ผมเห็นมันเดิน อยู่นู่นนะก็ฝั่งฝั่ง ฝั่งนู้นนะครับเดินเรียกหาเพื่อนมาอีกคนหนึ่งนะ มันเดินเรียกหาเพื่อนมาอยู่นะมันยังไม่รู้ว่าผมเอาเพื่อนมามัดอยู่ทางนี้นะ ทางที่เพื่อนมันก็ยังไม่ฟื้นเลยนะยังสลบอยู่เลยนะ วันนั้น มันเดินโผล่มาทางนี้แล้วนะ มันกำลังตามหาเพื่อนมันเรียกเรียกหาเพื่อนมาอยู่นะ รู้สึกว่าเพื่อนมันจะชื่อไอเตอร์ไอเตอร์อะไรสักอย่างนี่แหละ เพื่อนมันอะมันยังถูกผมมัดไว้อยู่ตรงนู้นนะ ถ้ามันเดินขยับเข้ามาใกล้ๆบุกกับดักผมนะมันนั่งต้องติดกับดักผมแน่ๆเลย มันกำลังเรียกหาเพื่อนมาอยู่นะ เพื่อนมันยังไม่ฟื้นเลยนะ พี่พี่ผมจะให้ดูคุณนะครับ เดินเรียกหาอยู่นะ มันก็ใกล้ขยับขยับเข้ามาเรื่อยๆเลยนะ คือถ้าผมออกไปเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาหาใกล้หาผมหรือเปล่านะ ก็ไม่แน่ใจ กลัวมันจะหนีไปอีกแต่ถ้าผมจะรอแบบนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาติดกับดักหรือเปล่า ผมว่าผม นี่นะครับกับดักอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยครับเป็นกับดักที่ผมทำไว้ เดินอยู่เดินหาเพื่อนมัน พวกนี้เอาไว้ไม่ได้นะพวกโจรป่าทั้งนั้นเลย ครับผมก็ค่อยตอนนี้มันยังไม่เห็นมันไม่เห็นผมนะครับ เข้ามาเข้ามาใกล้มาเรื่อยๆแล้วนะครับเข้ามาใกล้เรื่อยๆแล้ว มันมันเดินเข้ามาใกล้ๆแล้ว เดี๋ยวว่ามันเดินไปเดินมามันต้องมาติด กับดักผมแน่ๆเลย ครับตอนนี้ เพื่อนมัน ก็ยังถูกผมพัดอยู่นะเริ่มเริ่มจะเริ่มจะฟื้นแล้วนะ
Ơi, player, player,
ฟื้นแล้วนะพี่
player.
เพื่อนมันเริ่ม
Ơi, chỗ player, cái cô nhi ở đây.
มันเรียกให้เพื่อนมันมาช่วยแล้วนะมันเรียกให้เพื่อนมันมาช่วยแล้ว มันมันฟื้นแล้วนะมันฟื้นแล้ว มัน
Cái cô nhi ở đây. Player.
ครับตอนนี้
Ơi,
มันเรียก
ơi, cái cô nhi ở đây.
มันเอะอะเสียงโวยวายแล้วนะให้เพื่อนมันเข้ามาช่วยแล้วนะ
Player. Player.
อุ่นกันนุ่นนะครับพี่
Player.
ครับเดี๋ยว
Player.
เพื่อน
Ôi, chỗ player cái mà sao ở đây?
พี่พี่มันได้ยินเสียงเพื่อน
Bắt bao.
มันได้ยินเสียงเพื่อนมันเรียกกันแล้วนะเดี๋ยวมันจะต้องเดินเข้ามาติดกับดักผมแน่ๆเลย
Ôi, cái mà sao ở đây?
พี่ผมแอบไปไหนวะนะ เดี๋ยวผมแอบหลังกอ
Cái mà sao ở đây? Play play.
ผมแอบผมแอบอยู่หลังกอไผ่นี่นะ
Player.
ตอนนี้รู้สึกว่า เพื่อนมันรู้สึกตัวแล้วนะ
Player.
มันดิ้นอยู่ตรงนู้นผมเอาเชือกมัดไว้อยู่นะมันกำลังดิ้นเรียกขอความช่วยเหลือจากเพื่อนมาอีกคนหนึ่งนะครับ
Player.
喂，
มันมาแล้วนะ
那个你来不到。
มันมาแล้วนะมันมาแล้วนะ พี่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาถึงบ่วงผมแล้วนะ มันเข้ามาถึงใกล้ติดบ่วงผมแล้วมั้ง มันเข้ามาแล้ว เดินมันเดินเข้ามาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยรู้สึกว่ามันติดแล้วยัง
那个你来不到，那么才要在。
มันดิ้นมัน บ่วงผมดิ้นเลยนะ รู้สึกว่ามันจะติดกับดักผมแล้วนะครับ นี่ มันยังไงมึงรับนี้มึง มึงเสร็จกู มึงเสร็จกูเฮียเนี่ย ติดกับดักผมแล้วนะ มึงอยู่เฉยเลยมึง มึงอยู่เลยมึงอยู่เฉยเลย พี่มันติดกับดักผมแล้วนะ มึงอยู่เฉย เชือกมันพันขามันแล้วนะ เสร็จกูมึงมึงนี่ เฮ้ย มึงอย่าเดิน เฮ้ย เฮ้ยอยู่เฉย เฮ้ย เฮ้ย พี่ครับนี่ครับ มันติดบ่วงกับผมแล้วนะ ผมเอาทำกับดักไว้นะครับเชือกมัดขาไว้ มันดิ้นไม่หลุดนะตอนนี้มันดิ้นไม่หลุดแล้วนะ พวกมึงเสร็จกูแน่ทั้งสองคนเลยพวกมึงเนี่ย เดี๋ยวผมจะเข้าไป ล็อกเอาเชือกล็อกพันขาพันพันไว้ให้แน่นมากกว่านี้นะ มึงดิ้นยังไงมึงก็ดิ้นไม่หลุดหรอกงานนี้มึงเสร็จกู พันเป็นกระโยงเลยทีนี้ เฮ้ย ไม่ต้องเล่น พวกมึงดิ หลายครั้งแล้ว ตามพวกมึงมาหลายรอบแล้วรอบนี้กูเอาจริงพวกมึงแล้วจะไปมัดรวมกันให้หมดเลยทั้งสองคนเลย เดี๋ยวโอ้โหมัดพันกันแน่นเลยนะตอนนี้ โอ้แกะไม่ออกเลยแกะยากเลยทีนี้ ไม่ต้องเล่น โอ้นั่งทับไว้ก่อน เยียบนี่ แกะเชือกตรงนี้ก่อนนะโอ้โหพันกันเป็นขยงเลย พวกมึง ชอบทำร้ายผู้คนนะ กูตามพวกมึงมาหลายนานแล้ว ตรงมัดมันให้ให้แน่นนะทั้งสองคนเลย ลุกขึ้นมา มึงต้องเล่น ลุกขึ้นลุกขึ้น ไป นี่นะผมได้ทำการเอา นี่นะครับผมได้ทำเอาเชือก มัดตัวมันอย่างแน่นหนาเลยนะครับเพื่อไม่ให้มันหลุดหลุดได้นะ มึงไม่ต้องดิ้นยังไงมึงก็ดิ้นไม่หลุดแน่ๆยังไงมึงก็ดิ้นไม่หลุดมึงอยู่เฉยๆพวกมึงนี่ชอบไปสร้างความรำคาญให้กับคนอื่นเขามามากพอแล้ว นี่นะเชือกมัด ไว้อย่างแน่นแล้วนะ ไปมึงไปอยู่รวมกับเพื่อนมึงนู้น กูจะเอามึงไปมัดรวมกันให้หมดเลย ไป มึงอย่าเด่นมึงไปเลย พวกมึงต้องมาอยู่กันให้หมด อ่ะพวกมึงมาอยู่รวมกันให้หมดพวกมึงนี่ ไม่ต้องดิ้นเลย ทั้งคู่ ชอบสร้างความรำคาญให้กับคนอื่นเขา มัดอยู่ตรงนี้สักคืนสองคืนนี้ เดี๋ยวค่อยนำเอาออกไป ครับพี่ๆตอนนี้ ผมก็นำมันทั้งสองคนมามัดตรงนี้แล้วนะ นี่นะครับก็รอบที่แล้ว ผมจับมาได้อันนี้จับมาเพิ่มได้อีกคนหนึ่งแล้วนะ เพื่อนมันหลอกล่อ ทำบุทำกับดักไว้ เพื่อที่มันจะเข้ามาช่วยเหลือเพื่อนมันนะมันก็เลยติดกับดักผมอีกคนหนึ่ง นี่ผมก็จะมัดรวมไว้ตรงเนี้ย เดี๋ยวผมต้องจัดการกับมันเลยนะเก็บมันตรงนี้เลย ไม่ให้มันออกไป ผมว่ามันจะเก็บมันทิ้งเลยนะไอ้สองคนเนี้ยไม่ให้มันออกไปรบกวนใครละ ขึ้นเอาไว้มันก็ไป ปล่อยมันก็ ไปรบกวนคนอื่นอีกนะเหมือนรอบที่แล้วอะ เหมือนไอ้ลุงผมเขาผมอุตส่าห์ช่วยกลับไปเข้าข้างโจรแล้วมารอบทำร้ายผมผมมีบทเรียนกับ ผมมีบทเรียนมาแล้วนะผมไม่อยาก ผมไม่ช่วยมันละ เดี๋ยวทั้งคู่ผมก็จับมามัดรวมตรงนี้นะ เพื่อนมันอีกคนที่ถูกวางยาก็เฟิร์นละ นี่ผมก็ซัดไปตั้งหลายที ติดมันยังต้องดิ้นหรอกพวกมึงดิ้นยังไงมึงก็ดิ้นไม่หลุด
ปล่อยกูปล่อยกู
อืม
ปล่อยกู
ปล่อยกู
ไม่ปล่อยมัน
ปล่อยกู
Player Player
ครับ
ปล่อยกู
นี่เดี๋ยวผมจะ ทั้งคู่เนี่ยจะจับมันตรงนี้
ปล่อยกู
นั้นผมก็จะ เก็บมันทั้งทั้งคู่เลยนะไม่
Player
ปล่อยกู
ไม่ให้มันเสียงในเสียงร้องนะ
Player
พี่นั้น
Player ปล่อยกู
ครับเดี๋ยวผมจัดการเก็บมันไปเลยนะพี่เก็บเงียบมันเป็นตรงนี้เลยนะไม่ต้อง ให้มันไปก่อกวนใครได้อีกนะ ช่วงที่ผมเก็บมันผมจะไม่ให้พี่ พี่ได้ดูนะเพราะว่ามันเป็นเป็นภาพที่ไม่น่าดูนะ เดี๋ยวผมจะไปเก็บเก็บ มันไว้ตรงนี้เลยนะพี่พี่
โอ้ยกูเจ็บแล้วโอ้ย
กูเจ็บแล้ว
อ้ากูเจ็บแล้ว
กูเจ็บแล้ว
อ้ากูจะตายแล้วอ้า
กูเจ็บแล้ว
อ้า อ้า อ้ากูเจ็บ อ้า
ครับพี่ๆทั้งคู่โดนผมเก็บไปแล้วนะ ตอนนี้มันสิ้น สิ้นสิ้นฤทธิ์ไปแล้วนะ ก็ จบ โจรป่าได้อีกสองคนแล้วนะพี่ ครับ ครับพี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ครั้งต่อๆไปด้วยนะครับครับเดี๋ยวผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวผมจะไปฟังไอ้สองโจรนี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ